คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภ นะในช่วงเวลานี้ไปจนถึงวันที่ 3 สิงหาคม ดาวพุธดาวแห่งปัญญาและการสื่อสารนะโคจรในกลุ่มดาวราศีเมถุนสำหรับชาวราศีพฤษภมันไม่ได้แค่กระตุ้นให้คุณคิดมากขึ้นแต่มันกำลังทำให้คุณรู้คุณค่าของตัวเองและเปิดช่องทางใหม่ในการสร้างรายได้ท่านดาวพุธหมายถึงการคิดวิเคราะห์สื่อสารการพาณิชย์และความสามารถทางปัญญา เข้าสู่ราศีเมถุนได้ตำแหน่งในทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าเกษตราธิบดีพุธแข็งแรงมีพลังสูงดังบทกลอนโหราศาสตร์ขีดเขียนไว้ชัดเจนว่าเกษตรพุธหยุดเล่เมถุนกันช่างจำนันแจ่มแจ้งแถลงไขโค้งกับฉันนั้นเล่าก็เข้าใจนะฉะนั้นแล้วในช่วงนี้นะฮะดาวพุธแข็งแกร่งและดาวพุธเข้าเรือนที่2เกี่ยวข้องกับเงินรายได้ความมั่งคั่งคำพูดน้ำเสียงและการแสดงออกทางวาจาคุณค่าในตัวเองและหลักการที่ยึดถืออาหารสุขภาพที่สัมพันธ์กับคอคำพูดและพลังเสียงฉะนั้นมีคำทำนายบวกๆมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่นะครับก่อนฟังคำพยากรณ์แบบเจาะลึกพิมพ์คำมงคลพร้อมรับเงินก้อนโตนะครับใต้วิดีโอนี้แล้วขอให้ท่านเกิดสิ่งอัศจรรย์ทันที หนึ่งนะครับโอกาสทางการเงินจะเปิดจากการพูดหรือการวิเคราะห์ถ้าคุณขายของคุณเป็นโค้ชสอนพูดเขียนรายได้จะพุ่งขึ้นจากทักษะเหล่านี้ คุณอาจจะพบช่องทางใหม่เช่นการเปิดคอร์สการทำคอนเทนต์การเปิดพอดแคสต์หรือรีวิวสินค้าในช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่เดินเอกสารทางการเงินมีความสำเร็จพูดคุยติดต่อเรื่องเงินทองทองมีโอกาสดีๆช่วงนี้ใครเรียนรู้พัฒนาตัวเองจะได้ทักษะใหม่หรือได้ข้อมูลใหม่ในการพัฒนาปัญญาและพัฒนาองค์ความรู้นะชาวราศีพฤษภช่วงนี้เรียนรู้สิ่งต่างๆดีดาวปัญญาควงคู่ในเรือนการเงินผมแนะนำคุณเข้าคอร์ส100กฎแห่งความมั่งคั่งเฉพาะราศีคุณนะครับนะมีให้ท้ายคลิปก็อย่าลืมนะครับยังมีโปรดีๆอยู่ฉะนั้นนะครับคำทำนายบวกๆเนี่ย ในข้อ2เนี่ยพลังคำพูดของคุณจะสะกดใจคนได้ เสียงของคุณจะมีพลังมากขึ้นทั้งในทางธุรกิจและความสัมพันธ์ สิ่งที่พูดในช่วงนี้จะสร้างอิทธิพลในระยะยาว 3 คุณจะรู้ว่าอะไรคือคุณค่าจริงที่คุณควรยึดนะฮะจากคนที่เคยทำตามความคาดหวังคนอื่น คุณจะเริ่มถามว่าจริงๆแล้วฉันอยากมีชีวิตแบบไหนรวยได้แบบไหนที่สอดคล้องกับตัวฉันที่สุด 4 พลังในการสื่อสารสร้างความมั่นคงในชีวิตนะฮะพุธในภพนี้ช่วยให้คุณวางแผนการเงินเก่งขึ้นเหมาะกับการจัดการบัญชีการวางแผนการใช้เงินหาทางสร้างรายได้เพิ่มสิ่งที่ควรระวัง 1. คำพูดทำลายมูลค่าของตัวเอง ระวังการพูดในเชิงลบเช่นฉันคงไม่มีทางสำเร็จหรอกฉันไม่เก่งพอ พลังพุธจะขยายคำเหล่านี้จนกลายเป็นจริง 2. ยึดติดกับความมั่นคงจนไม่กล้าก้าวใหม่ ชาวราศีพฤษภเนี่ยรักความมั่นคงแต่พุธอาจเสนอไอเดียใหม่ที่ไม่คุ้นถ้าไม่เปิดใจอาจพลาดโอกาส 3. ใช้เงินตามอารมณ์หรือความอยากได้แบบไม่ไต่ตอง คือพุธเนี่ยทำให้คิดเก่งแต่ถ้าอารมณ์นำเนี่ยการเงินอาจรั่วโดยไม่รู้ตัว พูดอะไรเป็นเงินเป็นทองในช่วงนี้นะครับบางคนได้เงินจากการลงทุนนะใครมีลูกที่ยังไม่เติบใหญ่อาจจะมีรายจ่ายกับลูกกับลูกน้องกับบริวารเยอะนะใครที่ลูกเติบใหญ่บางคนอาจจะมีโชคทางการเงินลูกจากลูกนะบางคนได้ลาภจากเด็กนะครับมันอาจจะแปลว่าบางคนได้ลูกน้องใหม่บางคนได้ลูกค้ารายใหญ่ลูกค้ามากขึ้นในช่วงเวลานี้ให้คุณฝึกพูด นะเพื่อเชื่อมพลังกับดาวพุธในช่วงนี้ ฝึกพูดคำบวกกับตัวเองทุกเช้าช่วงนี้ไปถึง3 สิงหาเนี่ยเช่นฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งเขียนแผนการเงินรายได้รายจ่ายอย่างละเอียดสื่อสารมากขึ้นเกี่ยวกับงานผลิตภัณฑ์ของคุณเช่นไลฟ์สดเขียนโพสต์รีวิวสินค้าผมมีตัวอย่างจริงนะมีชายคนหนึ่งเป็นพนักงานธรรมดาที่พูดไม่เก่ง เขาใช้พลังของดาวพุธเขาฝึกพูดผ่านไลฟ์สดสั้นๆวันละ3 นาที ขายของที่บ้านภายใน6 เดือนเขามียอดขายเกินหลักแสนต่อเดือนสิ่งที่เปลี่ยนเขาไม่ใช่สินค้าแต่คือน้ำเสียงที่มั่นใจฉะนั้นชาวราศีพฤษภช่วงนี้คุณ confirm กับตัวเองบ่อยๆว่าฉันพูดด้วยความมั่นใจคำพูดของฉันดึงดูดโอกาสและรายได้ฉันรู้คุณค่าของตัวเองและคู่ควรกับความมั่งคั่งฉะนั้นนี่คือช่วงเวลาทองของการสร้างรายได้ด้วยปัญญาและพูดด้วยพลังจากใจถ้าคุณรู้คุณค่าของตัวเองเงินและโอกาสจะเดินเข้ามาอย่างสง่างามเพราะคำพูดของคุณในตอนนี้จะเปลี่ยนทั้งชีวิตคุณในอีก1 ปีข้างหน้าราศีพฤษภคุณเกิดมาเพื่อมั่งคั่งและพลังคำพูดของคุณคือกุญแจไขประตูทรัพย์สินในจักรวาลพูดมันออกมาแล้วเริ่มสร้างโลกที่คุณคู่ควรตอนนี้เลยคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกเนี่ยนะฮะเขาใช้พลังราศีเกิดอย่างลึกซึ้งนะครับโดยที่เขาไม่รู้ตัวบางคนเป็นนักธุรกิจระดับโลกที่สร้างบริษัทจากศูนย์จนกลายเป็นแพลตฟอร์มระดับโลกเพราะเขาใช้พลังคิดนอกกรอบกล้าทดลองแม้ไม่มีใครเข้าใจ บางคนเนี่ยนะเป็นผู้นำจิตวิญญาณที่ใช้พลังแห่งความเชื่อความเห็นอกเห็นใจจินตนาการเปลี่ยนชีวิตผู้คนนับล้าน บางคนนะฮะเป็นนักลงทุนที่เฉียบคมใช้พลังการวิเคราะห์ลึกจัดระบบเป๊ะทุกรายละเอียดและกลายเป็นเศรษฐีพันล้านในวัยหนุ่ม หรืออีกคนที่ใช้พลังงานความกล้าขับเคลื่อนแรงบันดาลใจไม่หยุดจนกว่าจะสำเร็จจนกลายเป็นผู้นำระดับประเทศฉะนั้นพวกเขาใช้พลังเหล่านี้นะฮะเพราะนั่นคือราศีของพวกเขาแม้จะไม่รู้ตัวแต่พลังมันทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับฉะนั้นนะครับในช่วงที่คุณเกิดนะฮะคุณได้รับมอบพลังงานจากจักรวาลนะฮะพลังงานราศีช่วงที่ดาวพระอาทิตย์โคจรผ่านกลุ่มดาวต่างๆพลังงานแต่ละคนก็จะแตกต่าง ฉะนั้นถ้าคุณนะฮะยังไม่รู้จักใช้พลังราศีของตัวเองเนี่ย นะในคอร์สเนี้ยผมกำลังจะบอกคุณคอร์สนี้นะครับอยู่ระหว่างทำยังมีโปรโมชั่นพิเศษนะฮะตอนนี้ทำเสร็จไปแล้ว40กฎแรกนะครับ 40% แล้วฉะนั้นนะครับถ้าเสร็จเนี่ยนะครับ มันจะไม่ใช่ราคานี้นะฮะตอนนี้ยังให้ราคาโปรโมชั่นคอร์สนี้กันจากประสบการณ์ดูดวงกว่า 20 ปีและได้ดูดวงเจ้าของธุรกิจหมื่นล้านนะผมได้เห็นชัดเจนว่าคนมั่งคั่งใช้พลังราศีเกิดอย่างมีกลยุทธ์แต่คนธรรมดามักกลัวพลังของตัวเองนะถ้าคุณรู้สึกว่า ถึงเวลาของคุณแล้วให้คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เลือกราศีเกิดของคุณบอกแอดมินว่าพร้อมมั่งคั่งแล้วก็ตามด้วยราศีแล้วมาเริ่มฝึกพลังกันนะฮะเหมือนมหาเศรษฐีและผู้นำระดับโลกเขาฝึกมาแล้วนะแม้พวกเขาไม่รู้ว่ามันคือพลังจักรวาลวันนี้คุณรู้และคุณพร้อมเริ่มนะครับแล้วฝึกพลังที่เปลี่ยนชีวิตคนมาแล้วทั่วโลกกับ100กฎแห่งความมั่งคั่งทางการเงินนะฮะในเวอร์ชั่นที่เป็นราศีที่คุณเกิดคือจริงๆเนี่ยในคอร์สเนี่ยเปิดมาพอสมควรแล้วแหละนะฮะ ก็มีท่านเรียนไปแล้วนะฮะ40กฎนะฮะบางคนเรียนไปแล้วเนี่ยเขาก็ไลน์มาบอก เนี่ย จะอ่านให้ดูนะ อาจารย์คะเนี่ย หนูไม่คิดเลยว่าการใช้ชีวิตแบบรวยขึ้นจะเกิดขึ้นจริงได้หลังจากเรียนไปแค่10กฎแรกหนูตัดสินใจเปลี่ยนแพ็กเกจสินค้าใหม่ใช้คำบางคำที่อาจารย์บอกในคลิปนะยอดพุ่งขึ้น 300% แบบที่หนูแทบไม่ได้โฆษณาเลยลูกค้าเริ่มพูดกับหนูว่าคุณดูมีพลังบางอย่างที่คนอื่นไม่มีและหนูก็รู้ว่านั่นแหละค่ะเป็นสนามพลังเฉพาะคนเกิดราศีของหนูตามที่อาจารย์สอนหนูขอบคุณมากจริงๆที่ทำให้หนูมีรายได้เพิ่มโดยที่ไม่ต้องฝืนเป็นคนอื่นเลยได้ค่าคอร์สคืนเลยค่ะนะครับคนนี้นะครับ เขาบอกครับอาจารย์ครับนะฮะผมมาแบบอยากรู้ว่ามัน work ไหมไม่ได้คาดหวังอะไรแต่หลังจากเรียนไป ถึงกฎที่5ไปแล้วปรับวิธีเสนอขายแค่เล็กน้อยผมปิดยอดได้ 400,000 บาทภายใน5วันจากลูกค้าที่เคยบอกผมว่าคิดก่อนนะทุกคำสอนมันเป็นปฏิบัติมากไม่ใช่แค่แรงบันดาลใจแต่มันคือระบบความมั่งคั่งของคนที่เกิดมาเพื่อเป็นนักรบด้านการเงินอย่างผมนี่ไม่ใช่คอร์สธรรมดาแต่มันคือ blueprint รวยเร็วสำหรับคนที่พร้อมลงมือจริง คนนี้บอกอาจารย์คะหนูลงหลายคอร์สมากค่ะนะฮะ แต่สุดท้ายก็วนกลับมาคิดมากไม่ลงมือกลัวล้มเหลวแต่พอเจอคอร์ส100กฎนะฮะของราศีหนูหนูเริ่มทำตามโดยไม่คิดมากเพราะคำอธิบายมันชัดและพลังของอาจารย์ก็มั่นมากผลลัพธ์คือหนูเปิดรับ ลูกค้าครั้งแรกในชีวิตได้เงินทันที 9,900 บาทใน 3 วันทั้งที่เมื่อก่อนกลัวการตั้งราคาเป็นปีขอบคุณจริงๆค่ะอาจารย์ไม่ได้แค่สอนวิธีหาเงินแต่อาจารย์ปลุกใจคนที่ไม่เชื่อตัวเองรวยได้อย่างหนูให้เริ่มต้นคนนี้บอกหนูเป็นแม่บ้านที่เก็บเงินไม่เคยพอเลยค่ะทั้งที่วางแผนเยอะมากคุ้มทุกบาท แต่เงินก็หายไปกับเรื่องไม่คิด ไม่คาดคิดตลอดแต่พอเรียนคอร์สนี้ได้สูตรเก็บเงินที่มันเข้ากับธรรมชาติของราศีหนูหนูปรับการเก็บเงินใหม่จากเดิมติดลบ 3,000 บาททุกเดือนเหลือเก็บเดือนละหมื่นภายในเดือนแรกหนูน้ำตาไหลเลยค่ะเพราะนี่คือครั้งแรกที่หนูรู้สึกว่าหนูบริหารเงินได้เหมือนคนที่มีบุญไม่ใช่คนที่ต้องเอาตัวรอดอีกต่อไปขอบพระคุณอาจารย์ที่เข้าใจจิตของคนอย่างหนูและ สร้างกฎที่มั่นคงแบบนี้ไว้ให้คนนี้บอกนะฮะเมื่อก่อนหนูใช้ชีวิตแบบรอวาสนาคิดว่าถ้าบุญมาเมื่อไหร่คงจะรวยได้สักวันแต่ตอนนี้หนูเข้าใจว่าบุญที่ยังไม่ปลุกคือพลังที่ยังไม่ส่งออกไปแค่เรียน10กฎแรกหนูเปลี่ยนจากการนั่งภาวนามาเปิดรับงานแบบใหม่ได้เงินก้อนแรกนะฮะ 22,000 บาทภายใน5วันจากการแชร์เรื่องที่หนูถนัดในกลุ่มที่หนูเคยกลัวจะโดนด่าตอนนี้หนูเชื่อแล้วว่าอาจารย์ไม่ได้ แค่สอนแต่เป็นผู้ปลุกพลังนะฮะ ให้ลุกขึ้นใช้ประโยชน์จริงๆขอบคุณจากใจนะฮะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะครับคอร์สนี้เนี่ยจะได้ลงมือปฏิบัติผ่าน workbook เล่มนี้นะฮะเนี่ยจะเป็นเหมือน การลงมือปฏิบัติแต่ละคนจะเขียนไม่เหมือนกันนะครับเรียนจากวิดีโอเรียนซ้ำได้ตลอดหาเวลาเรียนเองนะฉะนั้นแล้วห้ามพลาดเนี่ย workbook เล่มนี้เนี่ยก็จะมีคำอธิบายการใช้งาน workbook นะครับสมุดภารกิจ100วัน100กฎแห่งความมั่งคั่งทางการเงินนะฮะของราศีนะฮะ ถูกออกแบบขึ้นอย่างพิถีพิถันเพื่อให้คุณลงมือเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการเงินความคิดและคลื่นพลังงานภายในนะฮะอย่างเป็นระบบโดยใช้โหราศาสตร์นะฮะพลังวิทยาศาสตร์พลังงานนะฮะจิตวิทยาความมั่งคั่งปรัชญาความมั่นคงนะระดับโลกจีนอินเดียยิวนะฮะมาผสมผสานเข้าด้วยกันนะครับนะก็จะบอกวิธีใช้อยู่ในนี้นะฮะสำหรับท่านใดที่ยังไม่มั่งคั่งนะครับก็ลองนะฮะก็ย่นระยะเวลาชีวิตตัวนี้
กฏว่าพอฟังไปแค่กฎข้อแรกอะค่ะ กลับมาตัดสินใจอะไรหลาย ๆ เรื่องที่จะทำอะได้เยอะมาก ๆ เลย แค่นี้มันก็ได้เป็นมูลค่ามากกว่าค่าคอร์สไปเยอะแล้วอะค่ะ แล้วก็มันจะมีอีกข้อหนึ่งที่บอกว่าราศีเราอะมันจะเป็นเหมือนกับว่า ชอบสร้างความสัมพันธ์กับผู้คนแล้วแบบชอบจ่ายตังอะไรบางอย่างเพื่อให้เราอะดูดี แล้วก็ไม่กล้าขายของแพงมันก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ แล้วก็อาจารย์แนะนำว่าให้ลองแบบตอบช้าๆ ไม่ต้องรีบตอบ ไม่ต้องทำให้ตัวเองดูดี เมื่อกี้ก็เลยลองปิดการขายทางออนไลน์ไปอะแบบไม่ยอมลดราคาคือลูกค้าก็ถามมาเนาะแล้วเราลองแบบ พยายามตอบช้าๆว่าไม่ต้องกลัวเขาไม่ซื้อของเราอะก็ไม่ยอมลดราคาไป10,000ปรากฏว่าลูกค้าซื้อก็ปิดการขายได้เลย ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมารีวิวหน่อยแล้วแบบ10,000อะปกติต้องรีบลดเลยเพื่อให้เขาอะซื้อเราแต่ปรากฏเมื่อกี้ไม่ยอมลดอะลองตอบช้าๆดูแล้วเราได้กำไรเพิ่มมา10,000ก็เลยอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆที่เหมือนกับว่าอยากพัฒนาตัวเองโดยใช้ พื้นฐานทางโหราศาสตร์ที่อาจารย์จะแนะนำเนี่ยค่ะ ไม่ต้องมีสถานที่ <laughs> ไม่ต้องเตรียมตัว ไม่ต้องออกไปข้างนอกยังไงเลย ก็คือแค่ตั้งใจฟังตอบคำถามตามกฎที่อาจารย์ว่าฟังไปเรื่อยๆ แล้วถ้ามันได้100กฎอะจะชีวิตมันแบบจะแบบพัฒนาพุ่งพรวดขนาดไหนอะก็เลยรู้สึกว่าต้องออกมาบอกว่า เรียนกับอาจารย์เหอะ100กฎแห่งความมั่งคั่งเนี่ยไม่เสียบาทแน่นอนค่ะ